คิดถึงวะ
เอากล่องต่อกล่องมันสิชัดจังไหนให้เขาส่งมาในไลน์
เอ้ยเขางามแต่ว่าเขาสวยแท้
เห็นหน้าหน้าบ่
เห็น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 
น้อง
นั่นเด้เขาเป็นเด็กญี่ปุ่น
ออน
บ่
พุ่นเดินอ่อนอ่อนอ่อนอยู่พุ่น
ไอ้ส่งมาในไลน์ดีกว่า มันจะมันจะสวยกว่าเอาถ่ายมันมีแสง
เบิ่งเพิ่นอยาก
บอ
มีแสง
กล้อง
ถ่ายแบบนี้ละถ่ายไว้
โทรศัพท์
สวยจังเลยลูก แม่คิดถึงเด้อวันนี้วันแม่นะคะ
กลับปีไหนนี่
ถ่ายเอาเขาสิเนาะมาไปถ่ายเอาเจ้าของ
ย่าว่า
อุ้ยนี่ก็ตาลายเนาะถ่าย
ลืม ลืมไป
กลับไปไหนอีกหลายปีถึงจะกลับถ้ามีเงินใช่ไหม
เอาโต้ หลานติเนาะ
เออกูก็ทายนั่นตัวนั้น
อ่อน
เออแทงสั้นแหละ
ตอนนี้เงินบูดดอก
ลูก อยู่นี่ไม่แห้งเด้อลูกเด้อรักลูกเหมือนเดิม
จังไหนที่มีลูกเป็นญี่ปุ่น หรืออ่า
เออ
ผมคือมีน้องเป็นญี่ปุ่น
ได้ยินแม่พูดไหม
เขาไปอยู่ประเทศจีนเนาะ
ทำไมหนูหนูเป็นญี่ปุ่นล่ะลูก
หน้าตาก็ญี่ปุ่นครับ
ไปอยู่ประเทศจีนทำไมเป็นญี่ปุ่นล่ะลูก
เออ
ไม่วันนี้ผมไม่ได้สระผมไง ปกติจะไว้ปล่อยผม
เออ
อ๋อมันนี่เลยเป็นคนจีน
ถ่ายไว้ก็จะไปลง YouTube อ่ะอ่ะวันนี้หนูน่ะเป็นอาหมวยหรือว่าเป็นไอสาวญี่ปุ่นน่ะฮะ
ไม่รู้อันนี้ทรงอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้สิมันเป็น
ทรง
ญี่ปุ่นนะลูก
เหมือนญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นด้วยแล้วมัน
ไม่เหมือนคนจีน
จักว่าถืออี
ก็เหมือนอะไรด้วยนะมันเหมือน
เรื่องดังเรื่องดัง
ไม่เหมือนคนจีน
มันเหมือนเด็กอะไร
ไม่ให้หนูปล่อยผมล่ะ
เออสวยลูกสวยสวยทำอย่างนี้ก็สวย
สวยแล้วอย่างนี้สวยแล้วลูก
อย่างนี้ก็สวยลูก เพราะว่าหนูสวยอยู่แล้ว ลูกแม่สวยอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว
ไม่ทำผมทีเขาก็แพงนะเนี่ย
โอ้ยชม
อยากได้เงินไง
ปาก
ส่งไม่หน้าแน่น่ะมันมีเงินแม่มันต้องส่งดอก
โอนไปให้แล้ว ไม่มีตังค์แล้วเดี๋ยวจะ เสียค่า
เนาะอ๋อ
ประเทศ YouTube ก็ได้
ประกันแล้ว
ก็เฮาเฮ็ดคลิปเนาะก็สร้างกันว่ะ
หลายแล้ว
โอนไปให้แล้วเพิ่งโอนไปให้
โอ้ คิดถึงวะ
เอากล่องต่อกล่องมันสิชัดจังไหนให้เขาส่งมาในไลน์
เอ้ยเขางามแต่ว่าเขาสวยแท้
เห็นหน้าหน้าบ่
เห็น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 
น้อง
นั่นเด้เขาเป็นเด็กญี่ปุ่น
ออน
บ่
พุ่นเดินอ่อนอ่อนอ่อนอยู่พุ่น
ไอ้ส่งมาในไลน์ดีกว่า มันจะมันจะสวยกว่าเอาถ่ายมันมีแสง
เบิ่งเพิ่นอยาก
บอ
มีแสง
กล้อง
ถ่ายแบบนี้ละถ่ายไว้
โทรศัพท์
สวยจังเลยลูก แม่คิดถึงเด้อวันนี้วันแม่นะคะ
กลับปีไหนนี่
ถ่ายเอาเขาสิเนาะมาไปถ่ายเอาเจ้าของ
ย่าว่า
อุ้ยนี่ก็ตาลายเนาะถ่าย
ลืม ลืมไป
กลับไปไหนอีกหลายปีถึงจะกลับถ้ามีเงินใช่ไหม
เอาโต้ หลานติเนาะ
เออกูก็ทายนั่นตัวนั้น
อ่อน
เออแทงสั้นแหละ
ตอนนี้เงินบูดดอก
ลูก อยู่นี่ไม่แห้งเด้อลูกเด้อรักลูกเหมือนเดิม
จังไหนที่มีลูกเป็นญี่ปุ่น หรืออ่า
เออ
ผมคือมีน้องเป็นญี่ปุ่น
ได้ยินแม่พูดไหม
เขาไปอยู่ประเทศจีนเนาะ
ทำไมหนูหนูเป็นญี่ปุ่นล่ะลูก
หน้าตาก็ญี่ปุ่นครับ
ไปอยู่ประเทศจีนทำไมเป็นญี่ปุ่นล่ะลูก
เออ
ไม่วันนี้ผมไม่ได้สระผมไง ปกติจะไว้ปล่อยผม
เออ
อ๋อมันนี่เลยเป็นคนจีน
ถ่ายไว้ก็จะไปลง YouTube อ่ะอ่ะวันนี้หนูน่ะเป็นอาหมวยหรือว่าเป็นไอสาวญี่ปุ่นน่ะฮะ
ไม่รู้อันนี้ทรงอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้สิมันเป็น
ทรง
ญี่ปุ่นนะลูก
เหมือนญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นด้วยแล้วมัน
ไม่เหมือนคนจีน
จักว่าถืออี
ก็เหมือนอะไรด้วยนะมันเหมือน
เรื่องดังเรื่องดัง
ไม่เหมือนคนจีน
มันเหมือนเด็กอะไร
ไม่ให้หนูปล่อยผมล่ะ
เออสวยลูกสวยสวยทำอย่างนี้ก็สวย
สวยแล้วอย่างนี้สวยแล้วลูก
อย่างนี้ก็สวยลูกเพราะว่าหนูสวยอยู่แล้ว ลูกแม่สวยอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว
ไม่ทำผมทีเขาก็แพงนะเนี่ย
โอ้ยชม
อยากได้เงินไง
ปาก
ส่งไม่หน้าแน่น่ะมันมีเงินแม่มบ่ต้องส่งดอกประเทศ YouTube ก็ได้
โอนไปให้แล้ว ไม่มีตังค์แล้วเดี๋ยวก็ เสียค่าประกันแล้ว
แล้วเขาเฮ็ดคลิปเนาะก็สร้างกันวะ
หลายแล้ว
โอนไปให้แล้วเพิ่งโอนไปให้
โอ้ คิดถึงวะ
เอากล่องต่อกล่องมันสิชัดจังไหนให้เขาส่งมาในไลน์
เออเขางามแต่ว่าเขาสวยแท้
เห็นหน้าหน้าบ่
เห็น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 
น้อง
นั่นเด้เขาเป็นเด็กญี่ปุ่น
ออน
บ่
ปุ่นเดินอ่อนอ่อนอ่อนญี่ปุ่น
ไอ้ส่งมาในไลน์ดีกว่า มันจะมันจะสวยกว่าเอาถ่ายมันมีแสง
เบิ่งเพิ่นอยาก
บ่
มีแสง
ใส่
ถ่ายแบบนี้ละถ่ายไว้
โทรศัพท์
สวยจังเลยลูก แม่คิดถึงเด้อวันนี้วันแม่นะคะ
กลับปีไหนนี่
ถ่ายเอาเขาตีเนาะมาไปถ่ายเอาเจ้าของอุ้ยนี่ก็
ย่าว่า
ลืม
ตาลายเนาะถ่าย
ลืมไป
กลับไปไหนอีกหลายปีถึงจะกลับถ้ามีเงินใช่ไหม
เอาโต้ หลานตีเนาะ
เออกูก็ทายนั่นตัวนั้น
อ่อน
เออแทงสั้นแหละ
ตอนนี้เงินบืดดอก
ลูก อยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้อรักลูกเหมือนเดิม
จังไหนที่มีลูกเป็นญี่ปุ่น หรืออ่ะ
เออ
ผมคือมีน้องเป็นญี่ปุ่น
ได้ยินแม่พูดไหม
เขาไปอยู่ประเทศจีนเนาะ
ทำไมหนูหนูเป็นญี่ปุ่นล่ะลูก
หน้าตาก็ญี่ปุ่นครับ
ไปอยู่ประเทศจีนทำไมเป็นญี่ปุ่นล่ะลูก
เออ
ไม่วันนี้ผมไม่ได้สระผมไง ปกติจะไว้ปล่อยผม
เออ
อ๋อมันนี่เลยเป็นคนจีน
ถ่ายไว้ก็จะไปลง YouTube อ่ะอ่ะวันนี้หนูน่ะเป็นอาหมวยหรือว่าเป็นไอสาวญี่ปุ่นน่ะฮะ
ไม่รู้อันนี้ทรงอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้สิมันเป็น
ทรง
ญี่ปุ่นน่ะลูก
เหมือนญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นด้วยแล้วมัน
ไม่เหมือนคนจีน
จักว่าถืออีหยัง
ก็เหมือนอะไรด้วยนะมันเหมือน
เด้งดังเด้งดัง
ไม่เหมือนคนจีน
มันเหมือนเด็กอะไร
อุ้ยเขาทำผมที่
ไม่ให้หนูปล่อยผมล่ะ
แพงนะเนี่ย
เออสวยลูกสวยสวยทำอย่างนี้ก็สวย
สวยแล้วอย่างนี้สวยแล้วลูก
อย่างนี้ก็สวยลูกเพราะว่าหนูสวยอยู่แล้ว ลูกแม่สวยอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว
ไม่ทำผมทีเขาก็แพงนะเนี่ย
โอ้ยชม
อยากได้เงินไง
ปาก
ส่งไม่หน้าแน่น่ะมันมีเงินแม่มบ่ต้องส่งดอกประเทศ YouTube ก็ได้
โอนไปให้แล้ว ไม่มีตังค์แล้วเดี๋ยวก็ เสียค่าประกันแล้ว
แล้วเขาเฮ็ดคลิปเนาะก็สร้างกันวะ
หลายแล้ว
โอนไปให้แล้วเพิ่งโอนไปให้
โอ้ คิดถึงวะ
เอากล่องต่อกล่องมันสิชัดจังไหนให้เขาส่งมาในไลน์
เออเขางามแต่ว่าเขาสวยแท้
เห็นหน้าหน้าบ่
เห็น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 
น้อง
นั่นเด้เขาเป็นเด็กญี่ปุ่น
ออน
บ่
ปุ่นเดินอ่อนอ่อนอ่อนญี่ปุ่น
ไอ้ส่งมาในไลน์ดีกว่า มันจะมันจะสวยกว่าเอาถ่ายมันมีแสง
เบิ่งเพิ่นอ
บ่
มีแสง
ยากใส่
ถ่ายแบบนี้ละถ่ายไว้
โทรศัพท์
สวยจังเลยลูก แม่คิดถึงเด้อวันนี้วันแม่นะคะ
กลับปีไหนนี่
ถ่ายเอาเขาตีเนาะมาไปถ่ายเอาเจ้าของอุ้ยนี่ก็
ย่าว่า
ลืม
ตาลายเนาะถ่าย
ลืมไป
กลับไปไหนอีกหลายปีถึงจะกลับถ้ามีเงินใช่ไหม
เอาโต้ หลานตีเนาะ
เออกูก็ทายนั่นตัวนั้น
อ่อน
เออแทงสั้นแหละ
ตอนนี้เงินบืดดอก
ลูก อยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้อรักลูกเหมือนเดิม
จังไหนที่มีลูกเป็นญี่ปุ่น หรืออ่ะ
เออ
ผมคือมีน้องเป็นญี่ปุ่น
ได้ยินแม่พูดไหม
เขาไปอยู่ประเทศจีนเนาะ
ทำไมหนูหนูเป็นญี่ปุ่นล่ะลูก
หน้าตาก็ญี่ปุ่นครับ
ไปอยู่ประเทศจีนทำไมเป็นญี่ปุ่นล่ะลูก
เออ
ไม่ วันนี้ผมไม่ได้สระผมไง ปกติจะไว้ปล่อยผม
เออ
อ๋อมันนี่เลยเป็นคนจีน
ถ่ายไว้กูจะไปลง YouTube อ่ะอ่ะวันนี้หนูน่ะเป็นอาหมวยหรือว่าเป็นไอสาวญี่ปุ่นน่ะ ฮะ
ไม่รู้อันนี้ทรงอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้สิมันเป็นญี่ปุ่นน่ะลูก
ทรง เหมือนญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นด้วยแล้วมัน
ไม่เหมือนคนจีน
จักว่าถืออีหยัง
ก็เหมือนอะไรด้วยนะมันเหมือน
ดึงดังดึงดัง
ไม่เหมือนคนจีน
มันเหมือนเด็กอะไร
อุ้ยเขาทำผมที่
ไม่ให้หนูปล่อยผมล่ะ
แพงนะเนี่ย
เออสวยลูกสวยสวยทำอย่างนี้ก็สวย
สวยแล้วอย่างนี้สวยแล้วลูก
อย่างนี้ก็สวยลูกเพราะว่าหนูสวยอยู่แล้ว ลูกแม่สวยอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ไม่ทำผมทีเขาก็แพงนะเนี่ย
โอ้ยชม
อยากได้เงินไง
ปาก
ส่งไม่หน้าแน่น่ะมันมีเงินแม่ไม่ต้องชมดอกประเทศ
โอนไปให้แล้ว ไม่มีตังค์แล้วเดี๋ยวก็ เสียค่าประกัน
อ๋อ
YouTube ก็ได้
แล้ว
ก็เฮาเฮ็ดคลิปเนาะก็สร้างกันว่า
หลายแล้ว
โอนไปให้แล้วเพิ่งโอนไปให้
โอ้ คิดถึงวะ
เอากล่องต่อกล่องมันสิชัดจังไหนให้เขาส่งมาในไลน์
เออเขางามแต่ว่าเขาสวยแท้
เห็นหน้าหน้าบ่
เห็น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 
น้อง
เหมือนเด้เขาเป็นเด็กญี่ปุ่น
ออน
บ่
ปุ่นเด้ออ่อนอ่อนอ่อนญี่ปุ่น
ไอ้ส่งมาในไลน์ดีกว่า มันจะมันจะสวยกว่าเอาถ่ายมันมีแสง
เบิ่งเพิ่นอยาก
บ่
มีแสง
กัน
ถ่ายแบบนี้ละถ่ายไว้
โทรศัพท์
สวยจังเลยลูก แม่คิดถึงเด้อวันนี้วันแม่นะคะ
กลับปีไหนนี่
ถ่ายเอาเขาตีเนาะมาไปถ่ายเอาเจ้าของอุ้ยนี่ก็
ย่าว่า
ลืม
ตาลายเนาะถ่าย
ลืมไป
กลับปีไหนอีกหลายปีถึงจะกลับถ้ามีเงินใช่ไหม
เอาโต หลานตีเนาะ
เออกูก็ทายนั่นตัวนั้น
อ่อน
เออแทงสั้นแหละ
ตอนนี้เงินบืดดอก
ลูก อยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้อรักลูกเหมือนเดิม
เจ้าไหนที่มีลูกเป็นญี่ปุ่น หรืออ่ะ
เออ
ผมคือมีน้องเป็นญี่ปุ่น
ได้ยินแม่พูดไหม
อืมเขาไปอยู่ประเทศจีนเนาะ
ทำไมหนูหนูเป็นญี่ปุ่นล่ะลูก
หน้าตาก็ญี่ปุ่นครับ
ไปอยู่ประเทศจีนทำไมเป็นญี่ปุ่นล่ะลูก
เออ
ไม่วันนี้ผมไม่ได้สระผมไง ปกติจะไว้ปล่อยผม
เออ
อ๋อมันนี่เลยเป็นคนจีน
ถ่ายไว้กูจะไปลง YouTube อ่ะอ่ะวันนี้หนูน่ะเป็นอาหมวยหรือว่าเป็นไอสาวญี่ปุ่นน่ะ ฮะ
ไม่รู้อันนี้ทรงอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้สิมันเป็นญี่ปุ่นน่ะลูก
ทรง เหมือนญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นด้วยแล้วมัน
ไม่เหมือนคนจีน
จักว่าถืออีหยัง
ก็เหมือนอะไรด้วยนะมันเหมือน
ดึงดังดึงดัง
ไม่เหมือนคนจีน
มันเหมือนเด็กอะไร
อุ้ยเขาทำผมที่แพง
ไม่ให้หนูปล่อยผมล่ะ
เออสวยลูกสวยสวยทำอย่างนี้ก็สวย
นะเนี่ย สวยแล้วอย่างนี้สวยแล้วลูก
อย่างนี้ก็สวยลูกเพราะว่าหนูสวยอยู่แล้ว ลูกแม่สวยอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ไม่ทำผมทีเขาก็แพงนะเนี่ย
โอ้ยชม
อยากได้เงินไง
ปาก
ส่งไม่หน้าแน่น่ะมันมีเงินแม่ไม่ต้องชมดอกประเทศ
โอนไปให้แล้ว ไม่มีตังค์แล้วเดี๋ยวก็ เสียค่าประกัน
อ๋อ
YouTube ก็ได้
แล้ว
ก็เฮาเฮ็ดคลิปเนาะก็สร้างกันว่า
หลายแล้ว
โอนไปให้แล้วเพิ่งโอนไปให้
โอ้